สวัสดีค่ะ โอจากโยรัชดานะคะ วันนี้โอจะมารีวิวรถให้ดูหนึ่งคันนะคะ เป็น Honda HR-V นะคะ เป็นตัว หนึ่งจุดแปด RS นะคะท็อปสุดตารางเลยค่ะตัวนี้ ตัวนี้ออกห้างนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตอนนี้นะคะเราจัดโปรโมชั่นส่วนลดนะคะสำหรับคันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นนิดๆนะคะสำหรับคันนี้ไมล์หนึ่งหมื่นนิดๆโอ้ย้ำนะคะว่าไมล์หมื่นกว่านี่สภาพป้ายแดงมากๆนะคะ ข้างในนี่กลิ่นแบบยังใหม่อยู่เลยนะคะ สภาพเหมือนไม่ค่อยได้ใช้งานนะคะคันนี้เรามาจัดโปรกันเลยค่ะ ราคาพิเศษนะคะ เดี๋ยวเรามาบอกกันตอนท้ายพร้อมกับเงื่อนไขไฟแนนซ์ใหม่นะคะเดี๋ยวเรามาดูรถรอบคันนะคะคันนี้สีสีแบบพิเศษมากๆนะคะ สีถ้าเป็น RS เนี่ยโอ้ว่าสีนี้มันสวยสุดๆแล้วค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นสีขาวสีดำนะคะจะดูธรรมดามากค่ะ แต่สีคันนี้นะคะจะได้เป็นสีแดงออกส้มนะคะ เป็นเฉดพิเศษของ Honda เขาเลยนะคะ จะลงตัว RS ตัวนี้นะคะ กระจังหน้านะคะ RS จะเป็นกระจังหน้าโครเมียม แต่เป็นโครเมียมสีชานะคะ ถ้าเป็นปกติจะเป็นโครเมียมสีเงินนะคะ คันนี้ดูสีชานะคะกระจังหน้าก็แบบใหม่นะคะ ไฟเป็นเขาเรียกอะไรนะ เป็นเกล็ดใช่ไหมเป็นเกล็ดนะคะ พร้อม daylight นะคะ เวลาเรากลางวันนะคะขับเนี่ยสวยมากๆเลย ไฟตัวนี้เป็น daylight นะคะ เดี๋ยวโอจะเปิดให้ดูตอนท้ายอีกทีนะคะ ตัวไฟนะคะ พร้อมด้วยอ่าสเกิร์ตนะคะ สีดำนะคะ ขอบสเกิร์ตนะคะ ขอบซุ้มล้อนะคะ เป็นชิ้นเดียวกันหมดเลยนะคะ สีดำนะคะ เป็นอะคริลิกสีดำนะคะ แล้วก็สีเดียวกับกระจกมองข้าง ตัวกระจกมองข้างก็เป็นสีนี้เหมือนกันนะคะ ตัว RS จะได้พิเศษมาคือกล้องมองข้างนะคะสำหรับมุมอับนะคะ ขับง่ายมากๆ เวลามุมอับตรงนี้ไม่ต้องกังวลเลย มีกล้องตัวนี้ช่วยนะคะ มุมอับ อ่า ดีไซน์ของ HR-V นะคะ ก็จะมีความโค้งมนนะคะ สวยงามมากๆนะคะ ตัวอ่าโครเมียมประตูนะคะ ในกรณีเรามีกุญแจรีโมทเนี่ยใส่ไว้ในกระเป๋านะคะ สามารถเปิดได้เลยนะคะ ไม่ไม่ต้องกดรีโมทนะคะ โครเมียมตัวนี้ที่โอบอกมันจะเป็นสีเดียวกับกระจังหน้าเลยนะคะ ตัว RS จะมีเป็นพิเศษเลยนะคะ สีสีจะออกชาๆนะคะ สวยมาก ตัวล้อนะคะ ล้อแม็กก็เป็นแม็กพิเศษสำหรับรุ่นนะคะ เป็นรุ่น RS เนี่ยจะเป็นแม็กพิเศษลายนี้เท่านั้นนะคะ จะตัดกับตัวสีรถและเข้ากับตัวสเกิร์ตรอบคันนะคะ ตัวซุ้มล้อก็จะเป็นเหมือนเดิมนะคะ เป็นอะคริลิกสีดำนะคะ รถคันนี้สีเดิมทั้งคันนะคะ โอ้แจ้งก่อนสีเดิมทั้งคันนะคะค่ะ แล้วก็มาที่ไฟท้ายนะคะ ไฟท้ายเป็นระบบ แอล อี ดี นะคะ โคม โคมจะเป็นสีดำนะคะ ตัว RS ตัวพิเศษนะคะ โคมจะเป็นสีดำนะคะ ถ้าตัวธรรมดาเนี่ย โคมไฟตรงนี้นะคะ จะเป็นสีใสๆนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ แอล อี ดี นะคะ แอล อี ดี เนี่ยสัมผัสเบรกนิดเดียวนะคะ ตัวไฟก็จะขึ้นเลย แล้วก็จะดับไวมาก ความพิเศษของเขานะคะ ค่ะ แล้วก็มาด้วยสเกิร์ตเหมือนเดิมที่โอบอกนะคะ รอบคันเลย สเกิร์ตจะเป็นสีดำนะคะ โครเมียมตัวนี้เป็นสีเดียวกับกระจังหน้านะคะ แล้วก็มือจับประตูนะคะ ไฟเบรกดวงที่สามนะคะ จะอยู่ด้านนี้นะคะ ได้ให้มาด้วย ให้มาโดยไม่ต้องไปใส่เพิ่มเลยนะคะ ตัวนี้ สวยมากๆค่ะ เหมาะสำหรับน้องผู้หญิงนะคะ ที่ต้องการความกระทัดรัด เวลาเราขับในเมืองนะคะ แต่ว่ามีความสูงของตัวรถนะคะทำให้ขับง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ ไฟท้ายก็สวยมากๆ ตัวนี้รุ่นนี้นะคะ แล้วก็ภายในนะคะ ภายในรุ่นนี้นะคะ ออกแบบมาให้สปอร์ตมากๆ เป็นหนังสีดำ เห็นแล้วสวยงามมากๆ เห็นแล้วแบบชอบเลย ใครที่เพิ่งออกรถไปต้องเสียดายคันนี้มากๆ แน่ๆเลยนะคะ เดี๋ยวโอจะพาไปดูข้างในนะคะ ว่าข้างในเนี่ยมันปรับเปลี่ยนอะไรบ้างนะคะ และได้เพิ่มอะไรมาบ้างที่เป็นตัวพิเศษของ อาร์ เอส นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างในกันค่ะ อ่ะเรามาดูภายในกันบ้างนะคะ ภายในตัวนี้นะคะ ก็ออกแบบมาเหมือนเดิม ตัวตัวนี้โครเมียมจะเป็นสีดำอะคริลิกนะคะ สีดำอะคริลิกก็จะเป็นรอยยากมากๆนะคะ แอร์นะคะอ่ะดูที่แอร์ก่อนเลย แอร์เนี่ยจะปรับแยกอิสระสามตัวเลยนะคะ ปรับตรงนี้ขึ้นลง ตรงนี้ขึ้นลงแยกอิสระนะคะ แล้วก็ช่องแอร์จะมีความยาวเพื่อจะส่องความเย็นให้ทั่วถึงนะคะ push start นะคะกุญแจรีโมทจะเป็น push start นะคะ หน้าจอนะคะ อ่าตัวหน้าจอ ตัวหน้าจอก็เป็นตัวใหม่นะคะ หน้าจอตัวใหม่ นั้นจะมีความ เข้ากับรูปลักษณ์ของตัว HR-V ตัวนี้มากๆนะคะ เกียร์ก็จะปรับให้เล็กลง เพื่อที่จะไม่ ไม่ปิดกั้นตัวนี้เนาะ แล้วก็มันดูเงา มันดูแบบเงียบทั้งคันเลยเหมือนขับยานอวกาศยังไงก็ไม่รู้นะคะ ตัวเบาะอะค่ะ ตัวเบาะก็จะเป็นหนังนะคะ หนังฉลุ หนังฉลุนี่ช่วยอะไรได้บ้างนะคะ อย่างน้อยเลยนะคะ ไม่อมความร้อนค่ะ เวลาเราจอดรถตากแดดนะคะ ตัวนี้ขึ้นมาก็นั่งได้เลยนะคะ ตูดไม่ไหม้แน่นอน เพราะว่ามันจะเป็นระบายความร้อนในตัวนะคะ หนังใหม่มากๆ คันนี้นะ หาในท้องตลาดนะคะ ถ้าลูกค้าไปเจอราคานะคะ อย่าเพิ่งตัดสินใจ เพราะว่าต้องดูที่สภาพด้วย โอก็เลยเอาคันที่แบบมันนางฟ้าสุดๆนะคะ สภาพป้ายแดงมาให้ดูนะคะ คันนี้นะคะ ถ้าเราใส่ป้ายแดงนะคะโฉมก็คือเป็นโฉมปัจจุบันใส่ป้ายแดงปุ๊บเนี่ยไม่มีใครรู้เลยว่าเราออกมือสองมาเพราะสภาพมันใหม่มากๆ เราทำความสะอาดเสร็จนะคะ ตัวนี้แค่เช็ดถูเฉยๆนะคะ แล้วก็เอาถุงพลาสติกมาแรปไว้เพื่อจะให้เบาะยังคงความสวยงามอยู่เสมอนะคะ ตัวนี้เป็นรุ่นพิเศษที่โอแจ้งนะคะ จะมีซันรูฟ อ่ามีซันรูฟนะคะซันรูฟนี่ก็จะเปิดเป็นออโต้เลย เดี๋ยวให้น้องเอาให้ดูซันรูฟนะคะ ซันรูฟด้านหน้าด้านหลังนะคะ เป็นซันรูฟ moonroof นะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ จะเปิดถึงกันเลย สวยมากๆ เมื่อสักครู่นี้ขับออกไปเติมน้ำมันนะคะ <laughs> ฝนตกแล้วแบบเห็นแล้วมันสวยมากๆ คือซันรูฟตัวนี้มันจะมันจะกว้างมากๆนะคะ เวลาเจอน้ำฝนแล้วมันสวยมากๆค่ะ ถ้าเราไม่ได้เปิดนะคะ เราเปิดแต่ตัวผ้าม่านออก แล้วก็เห็นเห็นธรรมชาติดีมากๆเลยอะค่ะ วิสัยทัศน์ก็ดีนะคะ ตัวกระจกมองหน้านะคะ กระจกหน้าด้านหน้าเนี่ยมองตรงไปเนี่ยจะเห็นวิสัยทัศน์กว้างๆโล่งๆขับง่ายมากๆนะคะสำหรับน้องที่กำลังมองหาตัว Honda ที่มีราคานี้แต่ได้ออปชั่นจัดเต็มนะคะ พี่โอแนะนำคันนี้เลยนะคะอ่าตัวนี้ออปชั่นตรงพวงมาลัยมีอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวให้น้องดูอ่าน้องตากล้องซูมให้ดูเลย พวงมาลัยนะคะ มาก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ตัวพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ จับถนัดมือมากๆ เพราะว่าตัวพวงมาลัยเนี่ยมันจะไม่ใหญ่มากนะคะ มันจะไม่เทอะทะค่ะ จะเป็นวัยรุ่นปุ๊บจับเนี่ยถนัดมือมากๆนะคะ หุ้มหนังแล้วก็เย็บสามชั้นนะคะ ลายก็สปอร์ตมากๆเลยเนี่ยขนาดลายหุ้มหนังนะ อ่าแล้วเขาก็จะมีความเว้าความโค้งเพื่อจับถนัดมือขึ้นนะคะ ล็อกมือง่ายๆนะคะ เวลาเราขับไวๆปุ๊บเนี่ยต้องล็อกให้มั่นๆเลยนะคะ คนมือเล็กๆเนี่ยจับก็ถนัดมือมากๆนะคะ แถมมาด้วยตัว control วิทยุอ่าตัวนี้ตัวเป็นตัว control วิทยุทั้งหมดนะคะ มีบลูทูธนะคะ มีบลูทูธ มี ยู เอส บี แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ บลูทูธรับโทรศัพท์ในรถนะคะ มี cruise control นะคะ ขับต่างจังหวัดเนี่ยนะคะ เหยียบความเร็วคงที่นะคะ ตำรวจไม่จับ ถ้าบางทีเราเหยียบไปเพลินๆเงี้ย ตำรวจอาจจะเล่นงานได้ เพราะว่าความเร็วอาจจะขึ้นนะคะ แต่ถ้าเราตั้งที่ cruise control ไว้สักร้อยหนึ่งร้อยยี่สิบเนี่ย ช่วยประหยัดน้ำมันได้ด้วยนะคะ ตัวนี้พลังงานเติมนะคะ เป็น อี แปดห้า ค่ะ เครื่อง พันแปดร้อย ก็จริง แต่ความประหยัดนะคะ พอๆเครื่อง พันห้าร้อย เลยนะคะ มี cruise control นะคะ แล้วก็มีระบบอ่า Econ นะคะ Econ ก็คือเอาไว้ทำอะไร เอาไว้อ่าปล่อยมลพิษให้น้อยลงนะคะ ใช้ความเร็วให้คงที่นะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยช่วยโลกด้วยนะคะ Honda เขาจะผลิตมาแบบนี้เนาะ อ่าตัวแผงกระจังหน้านะคะ จะเป็น ดิจิตอลนะคะ เป็นแผงแอร์ดิจิตอลทั้งหมดนะคะ เวลาเราเลื่อนก็แบบกดง่ายมาก ตึ๊ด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  อย่างนี้เลย เบรกนะคะ เบรกตัวนี้ก็จะเป็นแบบกดละ รุ่นใหม่ของ Honda นะคะ ตัวท็อปจะลงแบบกดละ เป็นเบรกมือ ง่ายมากๆนะคะ อ่า ตัวนี้ อาร์ เอส นะคะ เป็นรุ่นพิเศษที่มี Paddle Shift เข้ามาด้วยนะคะ เป็น Paddle Shift เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ change เกียร์ นี่ เอาไว้ change เกียร์นะคะ สมมุติว่าเราวิ่งวิ่งอยู่ เราอยากแซงคันหน้านะคะ ก็ตบ change เกียร์ได้เลยนะคะ Honda ปกติเนี่ย เราไม่ใช้ Paddle Shift เราก็จะไปใช้ตัว kick down กับเท้าเอานะคะ กดขึ้นกดลงปุ๊บ เหยียบไปเนี่ยรถมันพุ่งอยู่แล้วนะคะเพราะความแรงของ Honda เนี่ยเขาได้เลยเครื่องเรื่องเครื่องนะคะ แต่ถ้าไม่ทันใจนะใช้ paddle shift นะคะเปลี่ยนเกียร์ได้เลยเหมือนเราขับรถเกียร์ธรรมดาประมาณนี้เลย แจ้งไปแล้วว่าเบาะหนังเป็นสีนี้นะมันมันดูสปอร์ตสีนี้เข้ากับตัวโครเมียมนะคะของประตูด้านข้างนะคะ ด้านข้างก็เป็นหนังนะคะ แล้วก็ขอบของลำโพงนะคะ ก็ใส่โครเมียมมาด้วยเพื่อให้ตัดตัดสีกับสีดำนะคะ ดูสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ นึกว่า HR-V แคบนะคะ จริงๆไม่แคบนะคะ ตัวเพดานก็สูงนะเพดานตรงนี้ก็สูงนะคะ แล้วก็ด้านหลังด้านหลังก็กว้างมากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกัน เมื่อสักครู่นี้เอาลองน้องหมีตัวใหญ่ๆไปใส่ไว้ ดูว่ามันแคบไหมไม่แคบเลยนะคะ กว้างมากๆ ด้านหลังนะคะ เป็นเบาะหนังแบบใหม่เอี่ยมบอกเลยว่าข้างหลังเนี่ยเหมือนไม่มีคนใช้ เหมือนไม่เคยมีใครมานั่งด้านหลังนะคะ ข้างหลังใหม่มากๆ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเนาะอ่า นี่น้องหมีตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่มากๆเลยมานั่งนะ ยังรู้สึกนั่งสบายเลยนะคะ เอาน้องหมีมาลองนั่งให้ดูนะคะ ว่าสมมติว่าจะมี คนนั่งหลังนะคะที่มีน้ำหนักตัวเยอะนะคะ ตัวใหญ่ๆนะนั่งตรงนี้ก็สบายเลยเนาะเดี๋ยวเอาน้องหมีไปไว้ข้างหลังก่อนจึงโอ้โหเบาะใหม่มากๆเบาะนี่แบบกลิ่นแบบกลิ่นหนังยังอยู่เลยอะใหม่มากๆความใหม่ของเขานะคะ อยากให้ลูกค้าลองมาสัมผัสดูนะคะ ว่าความใหม่เนี่ยมันคือยังไงนะคะ ใหม่แบบไหนใหม่ยังไงถือว่าเรียกว่าสภาพป้ายแดงคือใหม่แบบนี้เลยนะคะ อันนี้เขาเรียกสภาพป้ายแดงนะคะ เหมือนออกห้างมาเลย กลิ่นยังหอมอยู่เลยค่ะ หอมมากๆนะคะ เบาะหลังเหมือนเดิม Honda ก็จะคล้ายๆเป็นมินิ เอส ยู วี นะคะ ก็คือจะพับเบาะได้นะคะ พับๆแล้วก็ใส่อะไรก็ได้นะคะ คันนี้ก็อาจจะใส่แบบจักรยานนะคะ ไปเที่ยวต่างจังหวัดใส่จักรยานใส่กระเป๋าเดินทางนะคะ หรือไว้ปูเสื่อให้ลูกนอนเล่นอะไรอย่างเงี้ยได้เลยนะคะ ตัวนี้แบบธรรมดาที่ไหนก็คือพับได้แบบเรียบ ทั้งสองด้านนี่ พับแบบเรียบเลย กว้างมากๆ กว้างสุดๆ นี่คือนั่งแบบไม่ธรรมดา <laughs> ถ้านั่งธรรมดาคือนั่งแบบเมื่อสักครู่ แต่อันนี้คือนั่งไม่ธรรมดา เดี๋ยวโอจะเปิดท้ายรถให้ดูนะคะ ว่ามันกว้างขนาดไหน HR-V คนมองภายนอกนะคะ มองว่ามันแคบมากๆ แต่ว่าพอเข้ามาสัมผัสภายในจริงๆนะคะ รถมีความกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ไม่เล็กอย่างที่คิดเลยนะคะ ดูด้านหลังกัน ไม่ได้เชียร์อย่างเดียวนะคะ ของเราก็คือเชียร์ด้วยความที่ว่ามันมีความใหม่นะคะ ในราคามือสองนะคะ save ไปเยอะมากๆนะคะ หลายแสนนะคะ ในราคารถมือสองเนี่ยอันนี้เท่ากับประมาณว่า Honda Jazz ตัวกลางเนาะยังไม่ท็อปได้ได้เลยตัวนี้แต่ว่าราคาออกป้ายแดงนะคะล้านกว่าเหลือแค่ระดับ Honda Jazz ประมาณตัวกลางเองนะคะ หรือว่าตัวท็อปเริ่มต้นราคาแค่นี้เดี๋ยวฟังกันว่าราคาเท่าไหร่เนาะเห็นไหมคะว่ากว้างมากๆอ่า เป็นไงบ้างคะที่โอบอกนะคะ สามารถใส่จักรยานได้เลยนะคะ ความยาวตรงนี้ก็อยู่ประมาณ สอง เมตรกว่านะคะ สอง เมตรกว่าคือสมมุติว่าเราจะใส่อะไรเนี่ยเราวัดไว้เลย ซื้อเฟอร์นิเจอร์ก็ได้นะคะ จะซื้อเฟอร์นิเจอร์อะไรก็ได้ ตรงนี้ได้ประมาณสองเมตรห้าสิบนะคะ ความยาวถึงเบาะหลังนะคะ ใส่จักรยานได้ก็ หนึ่ง สอง สาม ใส่ สาม คันก็ได้นะคะ ตัวนี้กว้างมากๆนะคะ HR-V เนี่ยบางคนเขามองนะคะว่าเอ๊ะมันก็แบบน้องๆ Honda Jazz แต่โอว่ามันเล็กกว่า CR-V นิดเดียวเองค่ะ มันเหมาะมากๆนะคะสำหรับคนที่มองรถไม่ใหญ่มากนะคะ อยู่ระดับกลางๆนะคะ อันนี้เป็นมินิ เอส ยู วี ที่โอแนะนำอีกคันหนึ่งนะคะ ที่สภาพใหม่มากๆ ป้ายแดงมากๆนะคะ ไมล์แค่ หนึ่งหมื่นสามพัน โลนะคะ warranty ศูนย์ยังอยู่นะคะ เรามี warranty หลังการขายเข้าศูนย์ Honda ได้ทั่วประเทศเพิ่มให้อีกนะคะสำหรับลูกค้าที่มาออกรถกับเรานะคะ มีโปรโมชั่นมากมายให้ลูกค้าเลือกอีกนะคะ อย่างเช่นโปรโมชั่นดอกเบี้ยนะคะ โปรโมชั่นไฟแนนซ์ดอกเบี้ยถูกนะคะ หรือว่าโปรโมชั่นดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะคะ ตัวนี้มีให้ลูกค้าอัดเต็มให้ลูกค้าเต็มที่แน่นอนนะคะ ลูกค้าอยากได้อะไรแจ้งมานะคะ อยากได้ประกันภัยชั้นหนึ่งอยากได้อะไรเนี่ยสำหรับโปรโมชั่นของตัวนี้อัดให้เต็มเลยค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดที่อยากจะมาดูรุ่นอื่นนะคะ แต่ว่าเรายังไม่ได้รีวิวนะคะ สามารถแวะเข้ามาเยี่ยมชมกันได้ ไม่ซื้อไม่ว่านะคะ มาดูสภาพรถก่อนเนาะแล้วก็มาคุยกันนะคะสำหรับวันนี้โอต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้านะคะ โอก็จะเอารถคันอื่นมารีวิวให้ลูกค้าดูอีกนะคะสำหรับวันนี้ลาก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ